สวัสดีครับ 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 ผมวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธา อ่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆมารับชมเหรียญเจ้าคุณอิ่มนะฮะเหลืออยู่5เหรียญผมเล่นไปหมดแล้วนะฮะ และที่สำคัญก็คือเหรียญทุกเหรียญนี่เป็นรายการหลุดจอง ติดต่อลูกค้าไม่ได้นะฮะตัวนี้ บิดเล่นกันนะฮะเสียโอกาสคนอื่นนะฮะ ทุกเหรียญที่ผมลง YouTube เป็นเหรียญที่รายการหลุดนะฮะหลุดจองหลุดจากลูกค้านะลูกพี่นะและนี่ก็คือลา ลงยาธงชาติ3เหรียญเลยนะพี่นะลงยาธงชาติ3เหรียญเป็นเนื้อบนๆด้วยนะลูกพี่นะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆรับชมไปทีละเหรียญก็แล้วกันนะครับขออนุญาตปิดก่อนนะ1 2 3 4 5เหลืออยู่5เหรียญนะฮะลูกพี่ครับอ่ะดูเหรียญแรกกันเลยนะฮะคลิปนี้ขออนุญาตยาวๆหน่อยก็แล้วกันนะฮะนี่คือเนื้อนวะชุบแบล็กโรเดียมลงยาแดงหน้ากากเงินนะฮะเนื้อนวะชุบแบล็กโรเดียมหน้ากากเงินลูกพี่ครับเหรียญสมปรารถนาอ่ะไปรับชมเหรียญกันนะฮะ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะลูกพี่นะ นี่คือรายการหน้ากากเงินนะฮะนวะชุบแบล็กโรเดียมรุ่นสมปรารถนามีอยู่2พิมพ์นะฮะพิมพ์เสมากับพิมพ์ไข่นะฮะลูกพี่นะฮะ ทรงเสมากับทรงรูปไข่นะนี่คือนวะชุบแบล็กโรเดียมหน้ากากเงินนะพี่นะจมูกร้อยๆนะฮะลูกพี่ครับ
มันเจ็บเล่นแรงเกิน
นี่นะฮะ จมูกร้อย หลวงปู่นั่งอธิษฐานจิตเล็บติดคมชัด ดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจนะฮะ
ไม่สงสารกูเลยนะสุคน
นี่คือเหรียญสมปรารถนา เลขโค้ด run number 39ครับ ดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจนวะชุบแบล็กโรเดียมนะพี่นะ ตอกตัวหนูชัดเจนนะฮะเหรียญแรกผ่านไปไปกันเร็วๆไปกันเร็วๆ ไปกันเร็วๆไปกันเร็วๆไปกันไวๆเลยลูกพี่ครับ เดี๋ยวค่อยซีนให้ทีหลังนะพี่น้องนะเอาเหรียญแรกผ่านไปเหรียญที่2เดินตามมาครับลูกพี่ครับ ใจร่มๆใจร่มไปกันเรื่อยๆเลยนี่คือเหรียญสมปรารถนาของยันไม่แกะก็ได้นะพี่นะน่าจะได้นะครับไม่แกะนี่นะฮะ อันปากกาซาตินลงยาธงชาติแนวตั้งหน้ากากเงินนะฮะงานหน้ากากเงินสวยๆเลยลูกพี่ครับรายการนี้เป็นยาธงชาติสาวกธงชาติศักดิ์ศรีธงชาติมีนะฮะนี่คืออันปากกาซาตินเป็นรองแค่นวะกับเนื้อเงินนะฮะเนื้อทองคำแค่นั้นเอง เนื้อบนเล็บติดคมชัดนะฮะ ดูนะครับดูให้ชื่นชอบดูให้ถูกใจ ไฟก็จะเบาๆหน่อยนะลูกพี่นะ โอ้โหพี่ รายการนี้และเลขโค้ด run number 5ตัวเดียวรายการนี้ตอกนำเลิกด้วยนะพี่นะดูนะครับ ตอกนำเลิกชัดเจนนะฮะ เหรียญนี้ตอกนำเลิกอ่ะใครอยากได้เหรียญไหนสอบถามกันเข้ามาครับอ่ะเหรียญที่2ผ่านไปครับลูกพี่ครับไปเร็วๆเลย อัดจืบนี่คือเนื้อ 4K นะพี่นะ เนื้อ 4K รายการที่10จมูกร้อยร้อยรายการหลุดจองทั้งนั้นเลยลูกพี่โอ้ยหัวจะปวดหัวจะปวดทรงเสมาเสมาลายกระหนกคมๆแบบนี้นะฮะ นำเลิกเหมือนกันนะลูกพี่นะรายการนำเลิกเหมือนกันและเลขโค้ด run number เลข4ตัวเดียววันเกิดใครเก็บได้เก็บเลยนะพี่นะ รายการสมปรารถนาคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาดังใจปองหลวงปู่อิ่มเจ้าคุณอิ่มพระราชมงคลวชิรปัญญานี่คือเป็นรายการพระใหม่ยอดนิยมเหรียญสมปรารถนาปีนี้ไม่มีการจัดสร้างเพิ่มเติมแล้วนะ เก็บได้เก็บเลยนะครับนี่คืออันปาก้าเหมือนกันนะฮะยาธงชาติแนวตั้งขอบน้ำเงินสุมแดงหน้ากากเงินเป็นงานหน้ากากทั้งนั้นเลยนะพี่นะน่าเสียดายลูกพี่ครับบิดกันเล่นซะงั้นลูกพี่โอ้โหกันจมูกให้เรียบร้อยจมูกร้อยๆนะพี่นะไม่บุบไม่บีลงยาแนวตั้ง ธงชาติงานหน้ากากเงินสวยๆลูกพี่ ดูกระหนกนะผมอยากให้ดูเหรียญจริงนะฮะ สวยมากนะฮะใครได้ไปต้องร้องว้าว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 และเลขโค้ด55เลขสวยๆทั้งนั้นเลย ไม่น่าทำกันได้เลยเลข5เลขมีแต่เลขสวยเลขเบิ้ล เลขเรียงเนื้อสวยๆเนื้ออันปาก้าแบบนี้ยาธงชาติและที่สำคัญเหลือแต่เนื้อหลักๆเลยนะพี่นะเหลือแต่เนื้อสำคัญเลยนะพี่นะเหลือเนื้อบนๆและเป็นลายธงชาติดูเลข100ลูกพี่ครับ เลข100ลูกพี่ครับ ดูนะฮะ เนื้ออันปาก้าเลข100ตอกโค้ดชัดเจนมะอาอุแล้วแต่บางเหรียญนะพี่นะตอกมะอาอุแล้วแต่บางเหรียญนะลูกพี่นะ ดูนะฮะ จมูกร้อย นี่คือหน้ากากเงินมีแต่รายการหลักๆทั้งนั้นรายการสวยๆเลขสวยด้วยนะฮะผมมีอยู่5เหรียญไล่ดูคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบจะ มีรายการไหนที่ชื่นชอบกันบ้างหลวงปู่เลือกเจ้าของนะพี่นะนี่คือรายการหลุดจอง ผมเล่นไปเล่นไลฟ์สดไปเหลือแค่นี้แล้วช่อง YouTube เป็นการรายการที่เล่นเหลือนะฮะหลุดจากลูกค้าถึงได้มีโอกาส มาแบ่งปันทางช่อง YouTube นะครับ 0614301993 0614301993 ใครไวใครได้ก็แล้วกันงานบน เนื้ออันปากาซาตินนะลูกพี่นะ 0614301993 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆรายการสวยๆอยากเก็บรายการนี้เหรียญสมปรารถนาโทรมาหาผมได้เลยมียาธงชาติและก็ 4K เหนือนวะชุบแบล็กลงยาแดงสวยๆนวะสวยๆแบบนี้ไม่เก็บถือว่าพลาดไม่มีการจัดสร้างเพิ่มเติมแล้ววันนี้ไม่เห็นค่าวันข้างหน้าคุณจะเสียดายครับลูกพี่ครับเอ้ยอัดจืบอัดจืบ 0614301993 ขออนุญาตบอก เบอร์โทรอีกหนึ่งรอบนะฮะ 0614301993 เดี๋ยวขึ้นในหัวข้อคลิปก็แล้วกันนะฮะใครไวใครได้ก็แล้วกันรายการสมปรารถนาไม่มีการจัดสร้างแล้วเหรียญหลวงปู่เก็บได้เก็บอนาคตสวยๆเก็บทางพุทธาพาณิชย์ก็ไม่มีอะไรเสียหายแน่นอนแบ่งปันไปในราคาเบาๆก็แล้วกันนะพี่นะ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือความเชื่อความศรัทธาครับสำหรับวันนี้วัยรุ่นผ้าใหม่ไปแล้ววันที่2เดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 ขอให้ทุกคนร่ำรวยคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาดังใจปองทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ